ถาวรมานะ ทีนี้มีทั้งดาบทั้งชุดเลยถาวร
นี่มันไม่ใช่150กล่องแล้ว
My God กี่กล่องเนี่ย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Midnight Max Channel นะครับ คลิปนี้ Midnight Max ก็จะมาเปิดกล่องรถ A Revelation ที่เพิ่งเข้ามาใหม่จนกว่าจะได้นะครับ แล้วเราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะได้รถคันนั้นถาวรนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเปิดกันเลยนะครับ เริ่มแรกผมขอใช้สิทธิ์ก่อนนะครับ ที่ผมมีก็คือสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เปิด 1 ชิ้นที่ราคาถูกกว่าเดิมนะครับ เปิด 8 กล่องไปเลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้อะไรนะครับ จากข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ย กล่องรถคันนี้เนี่ยตีว่าไม่ต่ำกว่า10,000เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าดวงดีมากๆ จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 เพชรนะครับ นั่นคือถ้าดวงดีนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเรื่อยๆนะ ครับ จนกว่าเราจะได้ที่เราต้องการนะครับ เปิดอย่างนี้ไปเลยทีละ50นะครับ เราเตรียมเพชรมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพอสำหรับรถ A หรือเปล่านะ ก็ได้ Shadow Strike มานะครับ Dove นะครับ แล้วก็ อะไรที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ ที่เราต้องการคือรถ A ถาวรอย่างเดียวนะ หลังจากที่ผมได้มาแล้วเนี่ย ผมจะทำการรีวิวนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดีแล้วสมควรจะซื้อไหมนะ เพื่อที่คนดูจะได้ตัดสินใจได้นะครับ ก็ไม่ได้ตามเคยนะครับ ใจนิ่งๆไว้นะ โอ้ อันนี้ไม่ได้แม้แต่ว่าแบบ 7 วันนะครับ ซึ่งถือว่าแบบค่อนข้างได้ยากมากเลยนะครับ เมื่อกี้เราเผาไปแล้วประมาณ 5,000 เพชรนะ ก็แบบอยากได้หนักๆนะครับ ขอเปิดยากๆหน่อย ก็เลยได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่มีวี่แววเลยครับ โอ้โห โอ้ยากมากเลยเนี่ย กล่องนี้ ครับต่อจนกว่าเงินจะหมดนะครับ เฮ้ย โอ้โห 10,000 เพชรแล้วแบบ ไม่7 วันก็ถาวร จัดว่าแบบได้ยากที่สุดตั้งแต่เคยเปิดมานะครับ ไม่ใกล้ได้เลยนะเนี่ย ได้โล่ แต่ว่า ได้รถแล้วนะครับ ถาวร เย่เย่ถือว่าคุ้มนะครับ ผมแปลกใจอย่างหนึ่งที่ว่าปกติอะที่ผมเห็นว่าเพื่อนผมเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ คือผมจะเห็นพวก7วันออกมาก่อน อะไรประมาณนี้ออกมาก่อนออกง่ายกว่า แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันเปิดยากขนาดนี้ก็เป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่า ถ้าให้ผมรีวิวผมขอเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับ
ก่อนหน้านั้นนะครับเรามาดูจำนวนเงินที่ใช้นะครับใช้ไปทั้งหมด 13,000 เพชรนะครับหรือว่าตีเป็นจำนวนกล่องอยู่ที่350กล่องนะครับ ออกที่กล่องที่306นะครับหรือตีเป็นจำนวนเงินง่ายๆก็ตกประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมไอ้คำถามนี้มันอยู่ที่ว่าใจเรามันคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าคุ้มที่ว่าได้มันมาแล้วก็ไม่ไปเลยมากกว่า 7,000 กว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับการรีวิวนี้จะประกอบไปด้วยการอัพเต็มทุกอย่างนะครับทดสอบความเร็วแล้วก็เอาไปลงแรงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะพูดถึงจุดเด่นจริงๆของรถคันนี้นะครับว่าข้อดีจริงๆในระยะยาวของมันเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็มุมมองของ Pro Player ที่มีกับคันนี้เนี่ยมียังไงมั่งนะครับการอัพเต็มของมันนะครับใช้ประมาณ 100,000 T-point นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะครับรถคันนี้เนี่ยมันจะเป็นเล่นได้2แบบเลยคือสายความเร็วแล้วก็สายไอเทมนะครับได้ทั้งคู่นะสายทางซ้ายนะครับ Matos Own จะเป็นสำหรับสายไอเทมนะครับมีพวก Basic Power นะครับ Mini Boost ต่างๆนะครับส่วนทางขวาเนี่ยจะเหมาะสำหรับ Racing มากกว่านะครับเพิ่มความเร็วของ nitro ให้เราไปได้เร็วขึ้นนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ทางซ้ายเนี่ยของ Matos O เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับสามารถใช้เล่น Racing ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับส่วน Premium Fuel เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของ nitro นะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุด nitro นะครับแล้วก็ระยะเวลาของ nitro ด้วยครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับ ต่อมาเนี่ยมาดูที่ทางซ้ายนะครับ Warner Turbo นะครับเหมาะสำหรับไอเทมนะครับแต่ว่า Racing ก็ได้เหมือนกันนะ Warner Turbo เนี่ยเหมาะสำหรับทีม Battle นะครับเป็นพวก Basic Power แล้วก็พลังของ Mini Boost นะครับทำให้เรา Boost แรงนะครับแล้วก็ขับเร็วนะครับ ต่อมานะครับเป็น Star Turbo ครับเพิ่มความแรงของ nitro ของเรานะครับแล้วก็ความแรงของ Mini Boost ของเรานะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดของ nitro ของเราอีกด้วยนะครับเหมาะสำหรับโหมด Racing นะครับแต่เราสามารถเลือกใช้ระหว่าง Warner Turbo กับ Star Turbo ได้นะครับต่อมาที่ระบบ Entank นะครับ Plasma Alloy Bottle เนี่ยดีนะครับ เพิ่ม Mini Boost Power นะครับความเร็วสูงสุด Mini Boost แล้วก็ระยะเวลาของ Mini Boost นะครับแถม Charge Time อีกนะครับ ส่วน Dual Conductor Cooling เนี่ยไม่ดีนะครับไม่ค่อยน่าใช้นะไม่จำเป็นจะต้องอัพนะคิดว่าไม่ได้ใช้ในสถานการณ์ไหนเลยนะแต่ที่ผมเล่นนะครับความเร็วสูงสุดของ WCW เนี่ยจะอยู่ที่ 286.4 นะครับส่วนความเร็วสูงสุดของ CWW จะอยู่ที่ 302 นะครับมันมีวิธีให้ความเร็วสูงกว่านี้แต่ว่าต้องไม่ใช่สายที่ผมเล่นนะครับข้อดีจริงๆของรถคันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ passive ของมันนะครับ passive ดีมากนะครับคือเวลาที่เราเลี้ยวแล้วเนี่ยเราจะไม่สูญเสียความเร็วนะครับ ต่อมาผมก็จะเอาไปทดสอบใน rank นะครับแล้วมาดูว่านอกจากค่าสถานะที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรื่องของการชนต่างๆเนี่ยมันดีไหมนะตอนนี้ผมสุ่มได้ด่าน Dinosaur World นะครับที่เคยสอนเล่นไปแล้วนะเรื่องของการชนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับรถคันนี้เนี่ยมีโครงสร้างที่แข็งนะครับแล้วก็ชนแล้วก็ไม่ได้กระเด็นอะไรมากนะครับส่วน passive ของมันเนี่ยในการที่ว่าเลี้ยวแล้วความเร็วไม่ลดก็ช่วยในเรื่องของเวลาที่เราโดนชนแล้วเนี่ยเราก็จัดรถได้ง่ายมากขึ้นนะครับเวลาที่เราโดนชนใน rank นะ ส่วนเรื่องของการทำ Overdrift นะครับ advancedrift คันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ง่ายเหมือน Racer เลยครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่า Passive ของมันเนี่ยทำให้ความเร็วในการเลี้ยวไม่ลดไม่เหมือนกับ Racer มันจะทำให้เหมือนคันนี้เนี่ยไปได้เร็วกว่า Racer นะครับ เป็นคันที่ดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับลง rank มากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบจากประสบการณ์ที่ผมเคยลองรถ Class A มาทุกคันนะครับ ไม่ใช่ ID ผมเองนะ ไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้น คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถ Class A ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยลองมาไม่ว่าจะเป็น Supernova Saga Scarlet Duke ต่างๆเนี่ยคันนี้เนี่ยกินนะครับ มุมมองของ Pro Player ที่มีกับคันนี้เนี่ยก็บอกไว้ว่าคันนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ถึงซีซั่นที่ 7 ที่ 8 ก็ยังถือว่าเป็นคันที่ฮิตแล้วก็ใช้ได้ในการแข่งขันอยู่นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมมองว่าคันนี้เหมาะสำหรับโหมดไอเทมมากที่สุดครับ ในโหมดไอเทมเนี่ยปกติเวลาที่เราจะเลี้ยวหรือจัดองศาการเปลี่ยนทิศต่างๆ บางครั้งเราใช้ drift ผสมนะครับเพื่อช่วยในการเลี้ยว ทีนี้เนี่ยการ drift เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะลดความเร็ว พอเราใช้ Revelation นะครับ Passive ของมันที่ทำให้เลี้ยวไม่เสียความเร็วเนี่ยบางทีจากการที่เรา drift เราจะเปลี่ยนเป็นการเลี้ยวเฉยๆนะครับ แล้วความเร็วของเราก็จะไม่ตกทำให้เราสามารถขับในโหมดไอเทมได้ไวมากนะครับ เรียกได้ไวกว่ารถ B ปกติแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่านี่เป็นรถ A นะครับ แล้วก็ไวกว่ารถ A คันอื่นนะครับ ที่จะต้องใช้การ drift เพื่อจัดการนะครับ การเลี้ยวด้วยนะ Pro Player จีนหลายคนเลือกที่จะใช้ Revelation นะครับในการแข่งแล้วก็ลง rank นะครับสำหรับโหมดไอเทม แต่ว่าในระยะยาวเลยเนี่ยพอมีรถ A คันอื่นๆเข้ามาด้วยแล้วเนี่ยสำหรับการเล่นโหมด Racing เนี่ย Revelation เนี่ยจะถือว่าไม่ได้เหมาะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ารถ A คันอื่นที่เข้ามาเนี่ยมันจะทำมาเพื่อการวิ่งโหมด Racing โดยเฉพาะ แต่ว่าสำหรับโหมดไอเทมผมยืนยันคำเดิมนะครับว่า Revelation เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคันที่ดีที่สุดนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้โอกาสมาลองอัพเต็มแล้วก็ใช้แล้วก็รีวิวให้ฟังนะครับ อยากจะให้คลิปนี้เนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ Revelation นะครับว่าจะซื้อดีหรือไม่ดีอันนี้ผมให้ตัดสินใจเองนะครับ แต่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมหามาได้นะครับ บอกว่า เหรียญคันนี้เนี่ยค่อนข้างแบบ ที่แน่นอนคือได้ยากนะครับ ถ้ามองกลับกันคือมันหายากนะครับ ส่วนจำนวนเพชรที่ต้องใช้เนี่ยก็ตีว่าไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับ ผมมองว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 นะ โดยคนมือคนปกตินะครับ ก็ต้องมี 7,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้รถคันนี้มา ถ้าได้เร็วก็ถือว่าโชคดีนะครับ ควรจะมองในระยะยาวด้วยนะครับ ผมมีทำคลิปรีวิวรถ A ของเซิร์ฟจีนทุกคันแปลเป็นไทยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ตัดสินใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีคันไหนที่อยากได้อีกหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้ทุกคนก็ได้ไปเต็ม max แล้วนะครับ สามารถกดไลค์แชร์หรือ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้ครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ